ส่งไม่ได้ไงเฮีย
เฮ้ยมันดีซีก็ตัวละครไง
มาแล้วมาแล้วเอ็มไม่ต้องสนใจปะ
ที่พำนัก ของต่องที่ตายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อาสล็อปไอ้สัส
ตัวไหนวะ เล่นตัวไหนอะ นี่ตัวเอ็มปะ
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
ไหนวะ
นู่น บ้านเต๋า
ไม่เห็นอยู่ตรง
ใครปั่นนะมันดูดอยู่นะ
ไปแล้ว
<laughs>
ไม่รู้
เอ็มเล่นตัวอะไรอ่ะ
เล่นยูอี
อ๋อเห็นนั่งหมอบอยู่เห็นนั่งหมอบอยู่
โหมันดูดยับเลยอ่ะ
มันมองกูมันมองกู
ซื้อเครื่องหมอบเครื่องซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องอยู่
เอ็มอยู่ไหนเอ็มอยู่ไหนกูให้ปากกับมึงเอ็ม
อยู่ท้ายรถอยู่แถวบ้านเต๋า อยู่กับท็อปด้วย
เอ็มแลกกันเอ็มแลกกัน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 
มีขวดเขียวอ่ะ
แลกกัน
เฮ้ยมีขวดม่วงขวดเขียวอะไรวะ ปั่นไปเลย
แลกกัน
ทำไมอ่ะอ๋อเฟืองแดง
ใช้ไงอ่ะไม่เป็นอ่ะ
ก็กดคลิกขวาแล้วก็รอกด spacebar เฉยๆ เนี่ย
กดปังเหมือนกดปังแต่มันกดยากกว่านั่นเอง
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้เด้งโคตรเร็ว
อยู่ไหนเอ็มอยู่ไหนอยู่บ้านเต๋าเหรอ
หมดละ
หมดแล้วเหรอ อ่ะแลกกัน
เออ
เอ้า มาแล้ว มาปากคืนนี้ปากคืนนี้กันเลย
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว เอ็มเล่นอะไรคิมเหรอ
ยูอีอ่ะ
ยูอี
วิ่งตามอยู่เนี่ย
ยู
คนมันเลยโอ้ยโอ้ย
ยูอี
โอ้ยปูดปูด
<laughs>
ปูดโอ้ยเสร็จแน่ เสร็จแน่จังหวะนี้เสร็จแน่
ยุทธการปั่นไฟ
นี่กูใช้กล่องด้วย
เอาไปเดี๋ยวไปข้างหลังกูนะไปข้างหลังนะ
นำมาเลย
มองมามองมามองมา
เย้ย
เลือกเอาดิ
เฮ้ยมันดูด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 อย่าให้ดูดอย่าให้ดูด
เห็นเลยอะ
โอ้โห my god
กูรอเดี๋ยวกูรอทับที่ไหนทับที่ไหน
อยู่ตรงแมคโครเหลืองอะย้อนต้องย้อนกลับมาว่ะไม่เป็นไรกูปั่นสองคนอ่ะมันเต็มแล้วอ่ะ สองปั่นเครื่องอื่นเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปปั่นด้วย
ไปต่อมาต่อมาต่อมาเดี๋ยวปั่นกับปั่นกับกูอีกเครื่องนึงก็ได้ตรงนู้น แมคโครเหลืองแมคโครเหลือง
กำลังไปกำลังไป
ไม่โคหลับไม่โคหลับ
ตึงตึงตึง
เอาเครื่องนี้จะเสร็จแล้วมาเครื่องนี้เครื่องนี้ต่อเลยมาเครื่องนี้ต่อเลย
เออตกใจแน่มึงตกใจแน่
เหรอ
เอ็มจุ๊บไป อืมเอาแล้วไม่ปั่นต่อ
เฮ้ยมันปั่นต่อวะ
ต่อไปต่อ ไม่เสร็จเหรอช้าจังอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อปั่นคนเดียวเลยช้านะ
ไม่
ว้าว
เอ็ม
อยากหน้าใส่กู
ต้องเสร็จไปแล้วดิตรงนี้หมดแล้วดิ
หมดแล้วต๋องก็ต้องฝั่งนี้ว่ะเจอใครอ่ะมันเจอคนนึงอยู่อ่ะไม่เจอกูแล้วว่ะ ต๋องวิ่งไปช่วยเลยเออ อยู่ตรงไหนกันเนาะ
อยู่ตรงเอ็มแปดเลยกำลังฮิวอยู่
เออกำลังวิ่งไปนะกำลังวิ่งไปนะอยู่ไกลกำลังวิ่งไปรอกูด้วย มันไล่คนนึงอยู่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ้ยเดินไปไหนอ่ะ เอ้าหลงเหรอ เอ้า อืม
โหนี่ขนาดไม่มีฮิวร้อยแล้วเนี่ย
เออผมจะกับฮิวร้อย
เหลือ เหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องนึงเร็ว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 ติดแน่เลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หมดเลยฝั่งนู้นหมดแล้วฝั่งนี้หมดเลย
โอเค
อยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่เลี้ยวซ้าย
โอเคเสร็จกุละ
เสร็จกุลา
อืมเร็วมากเร็ว สองอันว่ะสองอันว่ะ
เฮ้ย
ล็อกโอ้โนวัน
จุ๊กอยู่
โอ้โนวันแน่เลยเอ็ม
<laughs>
ครับไปล้างให้หน่อยเร็ว
กูลองให้แล้วตาหนึ่งนะตานี้กูขอไม่นะกูขอปฏิเสธอย่างสุดเสียง
กูเหรอ กูเหรอ
ครับเปิด
เฮ้ยไม่เป็นไรคนนึงกำลังจุกอยู่
เปิดประตูเลยนะเปิดประตูเลยนะเปิดประตูเลยนะ
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเฮ้ยมันมาเหรอมันมาเหรอ อ๋อมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้กันโดนแล้ว
รอรอช่วยรอช่วย
โดนแล้วโนวันไหม เฮ้ยไม่โดนเหรอเฮ้ยมันกลับมา
กลับไปมากลับไประวังระวัง
กลับไปประตูมันกลับไปประตูใครเปิดประตูอยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
มันมันลงมันมันดักมันดักมันดักวนมาวนขวามา
อะไรล่ะครับ
ไปดิมึงไปดิตาบอดไปดิตาบอดไปดิ หลงหลงหลงเอ็มมันหลงไปแล้วหลงไปแล้ว
กดนมว่ะกด
ไม่น่านะ
<laughs> เอาหลงหลงหลงปะวะ เอาคำถามไม่เจอเหรอ
ใช่
เรียบร้อยกูกูยิงไฟฉายใส่มันเว้ยเอ็ม
<laughs> ดีงาม
ไอ้มองใครอ่ะอ้าวจีมีโก
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรงกประตูเลย
<laughs>
โอ้โหมันห่วงประตูจริงๆโอ้โหแขวนใกล้ประตูด้วยกู
มีโบโลไทม์ท็อป
มันไล่ต่อมันไล่ต่อมันไล่ต่อมันไปแล้วมัน
บาร์บีคิวแน่บาร์บีคิวแน่
ใช่มันตรงไปหาเลยมันตรงไปหาเลย
มันหาเอ็มหาเอ็มเอ็มมันหาเอ็ม
โอเค
มันกลับมา
อะไรเดี๋ยวกูล้อหมดอ่ะ
มันกลับมามันกลับมามันกลับมา
มีบอลโล่มีบอลโล่มีบอลโล่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน่ะ
มันดักหน้ามันดักหน้าพวกมึงมันดักหน้าพวกมึง
เดี๋ยวช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เปิดประตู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 ท็อป เปิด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 
มันไล่ ไล่อยู่กลับไปกลับไปมัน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 กลับ
เปิดเปิดเลยเปิดเลย
กลับไปมันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
นะ
กูมีกูมี
ไม่นะ นะไม่นะ
เปิดเปิดเสร็จเปิดเสร็จเปิดเสร็จเลยเปิดเสร็จเลย
แล้วประเด็นคือไม่มีแทงหลังด้วย
สองสองแตะ แตะประตูไม่แตะกู
ชื่อไงอ่ะ
<laughs>
กูมีลุกเองกูลุกเองไม่เป็นไรกูลุกเอง
ไม่นะ
เอากูเหรอเอ็มลุกป่ะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเออ
กูมีหลุดฮุกแต่กูว่าใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
เอ้ยทำไมไม่มา
เออทำไมอ่ะ
เพราะกูโดนไปแล้วครั้งแรกไง
เหรอ ไปเพื่อนคานไปต้องห่วงฉัน
สวย
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ มันดูดมันดูดอย่ามันดูดอย่ามันดูดอย่ามันดูด
ให้มันมอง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 เออให้มันมอง
ช่วยได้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 
สวย
มาแล้ว
เออให้มันมองสิโธ่
ออกไงออกไงเนี่ย
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เอาไงทีเนี้ยเอากูไง
เอาไงล่ะทีนี้
รอดักรอดักฉายรอดักฉาย
ไงอะไปฉายไหนอะไปฉาย
โอ้ มีหายละ
ไม่ใครยิงใกล้ๆกูไม่ เขาดึงได้เขาดึงได้
หายไปช่วย
ดึงเสร็จวิ่งออกเลยนะ
ไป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 ทางไหนทางไหน
ไปเลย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  ออกได้ไหมมีแทงหลัง
ไม่นะใครโดนนะ
ไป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 บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว ออกเลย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 
เขาวิ่งออกไปเขาวิ่งออกไป
เร็วท้อง ก็ตอนช่วย
ไปไป
ช่วยฉายฉายเออ
เราทำเราทำ
สวย
เราทำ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 
รับเลยทีนึงรับเลยทีนึง
มาตาม
เออวู
เราทำ เราทำเราทำ
้
เอ้า เราทำเราทำ
<laughs>
เราทำไอ้สัตว์ทำงาน
นี่มันพลังโบโลไทม์
ดีนะดึงหลังกูดีแล้ว นึกว่าจะตีให้กูนอน
ฮะ สวยว่ะเอ็มสวยว่ะสวยว่ะ เรียกว่าล่อซื้อว่ะล่อซื้อ
อ้าวกู